สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องราวความแปลก ที่ผมพยายามหาคำตอบ มานานมากกว่า10 ปี ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น มันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วทำไมถึงเกิดขึ้น จนกลายเป็นความหลอน เป็นความน่าขนหัวลุก ติดตัวผมมาถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งในตอนนั้น ด้วยความที่ผมโชคดี ไปสมัครงานในช่วงที่คนขาด แล้วบังเอิญผมทำงานเข้าตา ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ ทำให้หลังจากนั้น ในเวลาไม่นาน ผมเลยได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแผนก อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ ชีวิตก็สุขสบายดี อาจจะมีช่วงงานหนักอยู่บ้าง แต่ผมก็ทำได้ เพราะเงินเดือนรวมกับ OT ถือว่าสูงเมื่อเทียบกับช่วงอายุ ผมก็เลยอดทน ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งนั้น แต่หลังจากที่อยู่ไป มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่ผมรู้สึกว่า ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิม คือเป็นช่วงตอนที่เครื่องจักรเสีย แล้วบริษัทแม่ของโรงงาน ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ที่ญี่ปุ่น เขาก็เร่งเอางานมาก เลยทำให้ในตอนนั้น ผมต้องพยายามแก้ปัญหา พยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะทำงานให้สำเร็จ ตอนนั้นผมรู้สึกเหนื่อยมากๆ พี่ๆที่เป็นลูกน้อง หลายคนต้องทำงานหนัก บางวันก็ต้องมาแต่เช้า กว่าจะกลับก็เกือบเที่ยงคืน จนทำให้ทุกคนเหนื่อยมาก แต่ก็โชคดีที่ว่า โรงงานนั้นมีโอที ยอมให้เบิกได้ตามสะดวก จนมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นก็เหมือนเดิม ที่พวกเรามาทำงานตั้งแต่เช้า ลากยาวไปจนถึง3 ทุ่มกว่า จนเมื่อทำงานเสร็จ ลูกน้องก็อาบน้ำ เตรียมตัวจะเก็บของกลับบ้าน แต่เมื่อดูเวลา ผมก็บอกลูกน้องว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าใครไม่รีบ จะอยู่ต่ออีกสักหน่อยก็ได้ หาอะไรทำกันไปก่อน หรือใครง่วงก็ไปแอบงีบ แล้วค่อยออกทีเดียวตอน5 ทุ่ม เพราะถึงตอนนั้น จะได้เบิกโอทีได้เต็ม รวมถึงได้สวัสดิการ เป็นค่ารถแท็กซี่อีกจำนวนหนึ่ง วันนั้นก็มีทั้งคนกลับ แล้วก็มีคนอยู่ด้วยกันต่อ ซึ่งก็หาอะไรทำกันไปเรื่อย จนถึงช่วงประมาณ5 ทุ่ม พวกเราก็แยกย้ายกัน ผมก็เดินไปด้านหลังโรงงาน เพื่อไปเอามอเตอร์ไซค์ ที่จอดเอาไว้ด้านหลัง ทำไมวันนี้มันแปลกๆวะ บรรยากาศมันมืดมน มันวังเวงบอกไม่ถูก หรือว่ากูหน้ามืดวะเนี่ย หรือว่าจะเป็นไข้ รู้สึกขนลุกบอกไม่ถูกเลย ในขณะที่เดินไปข้างหลัง ผมก็สบถกับตัวเอง เดินบ่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย เพราะรู้สึกว่าวันนั้น บรรยากาศมันค่อนข้างแปลก ไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับผมรู้สึกว่า บรรยากาศมันวังเวงแปลกๆไฟที่เคยเปิดไว้ประจำ ก็เหมือนไม่สว่างเท่าเดิม เหมือนผมหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ไม่ใช่โลกที่ผมเคยอยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ผมพยายามไม่คิดมาก คิดว่าตัวเองเหนื่อยล้า อยากจะนอนพักผ่อนเท่านั้นเอง ทำให้หลังจากนั้น หลังจากที่เดินมาถึงรถ ผมก็รีบสตาร์ทเครื่อง ค่อยๆขี่รถออกมา และถึงแม้จะเป็นบิ๊กไบค์ เป็นรถที่มีซีซีมาก แต่ผมก็ขี่มาไม่เร็ว น่าจะไม่ถึง60เพราะผมค่อนข้างขี้กลัว ไม่อยากเป็นเหมือนกับในข่าว จนหลังจากที่ผมขี่ออกมา ผมก็ขี่มาเรื่อยๆ ระยะทางตอนนั้น น่าจะมาได้เกินครึ่งทาง อีกประมาณ10 นาทีน่าจะถึง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในตอนนั้น ในขณะที่ผมมาถึงสี่แยก จอดรอติดไฟแดงอยู่ประมาณ1 นาที จนกระทั่งถึงไฟเขียว ในขณะที่ผมขี่ออกมา ผมก็ขี่อยู่บนไหล่ทาง ชิดซ้ายตั้งแต่ออกมาจากแยก แต่แล้วก็ปรากฏว่า ผมไม่คิดเลยครับ ว่าในคืนวันนั้น จะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในคืนวันนั้น ในขณะที่ผมขี่รถออกมาจากแยก แล้วขี่ชิดซ้ายอยู่ไหล่ทาง ก็ปรากฏว่า ในจังหวะนั้น ผมได้ยินเสียงรถข้างหลัง กำลังพยายามเร่งแซงขึ้นมา และในวินาทีนั้นเองครับ ตอนที่ผมมองกระจกข้าง ผมเห็นแสงไฟแวบหนึ่ง เป็นไฟสูงแวบขึ้นมา แล้วหลังจากนั้น ผมรู้สึกว่าเขาเข้ามาใกล้ ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที แบบชนิดที่ว่า ผมทำอะไรไม่ทันเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ในช่วงเวลาแค่แวบเดียวครับ หลังจากที่รถคันนั้นเข้ามาใกล้ เขาก็พุ่งชนท้ายผมเข้าอย่างจัง แม้ว่าผมจะพยายามเบี่ยงหลบ แต่ผมก็หลบไม่ทัน จนในที่สุด รถของผมก็ถูกชนท้าย ตรงบริเวณทะเบียนด้านหลัง ตัวผมถูกกระแทก ตกใส่กระโปรงหน้ารถ แล้วหลังจากนั้น ผมจำอะไรแทบไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันเร็วมาก แล้วสุดท้ายก็คือ ผมตกลงมาบนถนน กระแทกกับพื้นอย่างรุนแรง ผมรู้สึกเจ็บมาก รู้สึกจุกไปหมด เหมือนกับอวัยวะภายในฉีกขาด ไม่มีความชาแม้แต่น้อย คือพยายามจะตั้งสติลุก พยายามจะกระเถิบตัวออกมา เพราะกลัวจะถูกชนซ้ำ แต่ผมก็ลุกไม่ไหว แล้วตอนนั้นเมื่อผมมองไป ผมก็ได้เห็นว่า รถกระบะที่เพิ่งชนผม เขาพยายามเบี่ยงออกไปอีกเลน ก่อนที่จะขับหนีไป ตอนนั้นเลยกลายเป็นว่า เหลือผมนอนอยู่บนถนนคนเดียว กับรถมอเตอร์ไซค์ที่ล้มตะแคงอยู่ข้างทาง และก็โชคดีที่ว่า หลังจากนั้น รถคันอื่นที่ออกไฟเขียวตามมา เขาเบรกทันทุกคัน ก่อนที่จะมีคนบางส่วน ช่วยจอดรถขวาง แล้วก็ลงมาช่วยผม น้อง เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บหนักตรงไหนไหม มีอะไรแตกหักหรือเปล่า นอนอยู่นิ่งๆก่อน อย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นมา ตอนนั้นคนที่มาช่วย เขาพยายามบอกให้ผมอยู่นิ่งๆ ผมก็เลยนอนอยู่สักพัก คือถึงแม้ทีแรก ผมจะรู้สึกเจ็บมาก แต่พอนอนอยู่นิ่งๆสักพัก ความเจ็บก็เริ่มหายไป แล้วเมื่อไม่มีอะไรแตกหัก ผมก็เลยลุกขึ้นมาได้ แล้วก็พบว่า ผมมีแค่แผลถลอก เล็กน้อยที่ช่วงแขนกับขา ส่วนที่เหลือจากนั้น ผมแทบไม่เป็นอะไรมาก ผมคิดเลยครับ ว่าผมโชคดีมาก ที่ไม่บาดเจ็บสาหัส อาจจะเป็นเพราะว่าผมขี่มาไม่เร็วด้วย แล้วในตอนนั้นมีพี่คนหนึ่งที่เข้ามาช่วย เขากำลังโทรเรียกรถพยาบาล แต่เมื่อผมไม่เป็นอะไรมาก ไม่อยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ผมก็เลยบอกพี่เขาว่า ผมขอบคุณมาก แต่ผมไม่เป็นอะไร แล้วเดี๋ยวผมจะขี่รถไปหาหมอที่คลินิกเอง ในคืนวันนั้น หลังจากยกรถขึ้นมาได้ แล้วรถสตาร์ทติด ผมก็เลยยกมือไหว้พวกเขา แล้วก็ขี่รถกลับออกมา โดยที่ไม่ได้ไปหาหมอ เพราะผมไม่เป็นอะไรมาก กะว่ากินยาแก้ปวด ล้างแผลเองสัก 2-3 วัน ผมก็น่าจะหายแล้ว หลังจากนั้น ผมก็ใช้ชีวิตตามปกติ มาทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากผ่านไปได้2 วัน ในขณะอยู่ที่ทำงาน ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มปวดท้อง ผมก็เลยลงไปกินข้าวตอนสาย แต่เมื่อถึงบ่ายวันนั้น อาการปวดก็ไม่ดีขึ้น ผมเริ่มปวดมาก ปวดจนเดินไม่ได้ ปวดจนรู้สึกว่า ในเวลาอีกแค่ไม่กี่นาที ผมน่าจะหมดสติแล้ว ตอนนั้นผมหน้ามืดไปหมด ผมเลยล้มตัวลงนอนกับพื้น ลูกน้องเลยรีบพาส่งโรงพยาบาล โดยเอารถตู้ที่โรงงานออกมา และเมื่อมาถึง ลูกน้องก็แจ้งหมอว่า เมื่อ2 วันก่อน ผมเคยถูกรถชนมา ทำให้หลังจากนั้น หมอเขาก็เลยสแกน ตรวจอัลตราซาวด์ให้กับผม แล้วเขาก็พบว่า ผมมีอาการบางอย่าง ที่อาจจะทำให้ถึงชีวิต คนไข้แย่นะ ตอนนี้อาการหนักมาก มีเลือดออกที่ตับกับสมอง ไม่รู้ว่าทนมาได้ยังไง จองห้องผ่าตัดให้ผมด่วนเลย สิ่งที่ผมได้ยินตอนนั้น ผมได้ยินคุณหมอพูดกับพยาบาล แล้วก็หันมาพูดกับผม แม้จะจำคำพูดได้ไม่ชัด มีศัพท์ทางการแพทย์อยู่มาก แต่ก็จับใจความได้ประมาณนี้ ตอนนั้นทุกอย่างมั่วไปหมด แม่ของผมถูกโทรตามมา โดยที่มีน้องสาวขับรถมาให้ แล้วหลังจากนั้น ผมถูกพาเข้าห้องผ่าตัดทันที คือผมรู้สึกกลัวมาก มีเครื่องอะไรติดเต็มไปหมด รอบข้างมีแต่กลิ่นยา มีแต่อุปกรณ์ที่ดูน่ากลัว และคุณผู้ฟังครับ ในจังหวะนั้น ตอนที่ผมดมยาสลบ ผมมีแต่ความรู้สึกว่า ผมไม่อยากหลับ ผมยังไม่อยากผ่าตัด เพราะกลัวจะไม่ได้ตื่นขึ้นมา แล้วในวินาทีนั้น ในขณะที่ผมพยายามฝืน ผมไม่รู้เลยครับ ว่าผมเห็นใคร แต่ทว่ามีคนคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ได้ใส่ชุดหมอหรือพยาบาล ขึ้นมายืนอยู่บนเตียงผ่าตัด มายืนค่อมอยู่บนตัวของผม ผมตกใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็ฝืนไม่ไหว แล้วก็หลับไปทั้งอย่างนั้น ตอนที่ผมหลับไป คือผมไม่รู้ว่า สิ่งเหล่านั้นคือความฝัน หรือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ผมรู้สึกว่า ผมเดินไปที่ไหนก็ไม่รู้ มันเหมือนเป็นป่ามืดๆ มองไปทางไหนก็มืดไปหมด ผมไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียว มีแต่สัตว์แปลกๆ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เงยหน้าขึ้นไปบนฟ้า ผมก็มองไม่เห็นอะไร นอกจากนกสีดำ แล้วก็ท้องฟ้าที่มืดสนิท ผมรู้สึกกลัวมาก เลยได้แต่เดินไปเรื่อยๆ จนเมื่อเดินไปสักพัก ผมก็พบว่า ผมเดินไปเจอคนกลุ่มหนึ่ง กำลังนั่งล้อมกองไฟ ผมก็เลยเดินเข้าไป เพื่อจะถามว่า ที่นี่คือที่ไหน แล้วผมไปทางไหนได้บ้าง ทำให้ในจังหวะนั้น ทันทีที่คนหนึ่งเห็นผม คนที่เหลือก็หันตามมา แล้วก็มีคนหนึ่งถามว่า ผมมาทำอะไร แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ผมไม่รู้เลยครับ ก็เลยบอกเขาไปตามตรง ว่าผมไม่รู้ แล้วในตอนนั้นเอง เมื่อผมมองไปทั่วๆ ผมได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง เดินมาจากด้านข้างอีกฝั่ง และเมื่อมาถึง เขาก็ลงไปนั่งคุกเข่า แล้วก็ยกมือไหว้คนพวกนั้นทุกคน คือเหมือนกับว่า เขาพยายามพูดขอ หรือโน้มน้าวอะไรบางอย่าง เลยทำให้คนที่นั่งอยู่หน้ากองไฟ หันมาพูดกับผมอีกครั้ง กลับไป ยังไม่ถึงเวลาของเอ็ง เดี๋ยวถึงเวลาเมื่อไหร่ เอ็งค่อยเดินกลับมา ตอนนั้นผมไม่รู้เลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็บอกให้ผม เดินตรงกลับไปทางเดิม คือผมสับสนไปหมด แต่เมื่อรู้ตัวอีกที ผมก็พบว่า ผมตื่นมาในห้อง ICU หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว คือผมทั้งเจ็บ ทั้งหิวน้ำ แล้วก็รู้สึกสับสนไปหมด ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมถูกผ่าเปิดกะโหลกศีรษะ แล้วเอาเลือดที่ข้างออก ส่วนตรงช่องท้อง คุณหมอผ่าด้วยการส่องกล้อง หลังจากนั้น ผมเลยต้องนอนรักษาอยู่สักพัก ใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์ กว่าจะได้ออกจากห้อง ICU แล้วหลังจากนั้น ผมต้องมาพักฟื้นอีกช่วงหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล เพราะต้องทำกายภาพ ฝึกกิจกรรมพื้นฐาน ตั้งแต่การกินข้าว ไปจนถึงการพูดคุย จนเมื่อได้ออกจากโรงพยาบาล หลังจากผ่านไป1 เดือนกว่าๆ อาการของผมก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่า ร่างกายผมไม่เหมือนเดิม ผมทำงานไม่ค่อยได้ ทั้งความคิดความอ่าน ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปหมด ตรรกะที่เคยมี ความรู้ที่เคยใช้ ทุกอย่างกลับมาไม่เหมือนเดิม จนผมรู้สึกเครียด ลูกน้องก็เริ่มรังเกียจ จนในท้ายที่สุด ผมเลยกลายเป็นปัญหา จนต้องถูกเรียกคุย ซึ่งสิ่งที่คุยในวันนั้น เป็นเรื่องที่หนักสำหรับผมมาก คือทางผู้ใหญ่ถามว่า ผมอยากจะทำงานต่อหรือไม่ คือถ้าอยากจะทำ เขาก็จะให้ทำ แต่ผมต้องลดตำแหน่งลง อาจจะลงไปอยู่ล่างสุดก่อน เดี๋ยวเขาจะช่วยประคองกันไป โดยที่จะไม่ไล่ผมออก แต่ถ้าหากว่า ผมไม่อยากทำแล้ว เดี๋ยวเขาจะช่วยคุยให้ จะให้เงินชดเชยก้อนใหญ่ เพื่อเอาไปตั้งตัว ถึงตอนนั้น เมื่อผมคิดอย่างถี่ถ้วน แม้จะรู้สึกเครียดมาก แต่ผมยังไม่อยากตกงาน ก็เลยยอมปรับลดตำแหน่ง แต่ด้วยความที่ว่า ตอนที่ผมเป็นหัวหน้า มีคนเกลียดผมอยู่มาก ผมก็เลยอยู่ที่เดิมไม่ได้ ต้องย้ายจากแผนกที่เคยทำ หนีจากอดีตลูกน้องเก่า ไปอยู่ห้องเสมียน เป็นคนคอยถ่ายเอกสาร ทำงานง่ายๆให้กับเขา เพราะปัญหาอีกอย่าง คือว่าผม ทำงานหนักไม่ได้เหมือนเดิม คือตั้งแต่วันนั้น วันที่ผมถูกรถชนท้าย ทั้งที่ในทีแรก ผมคิดว่าผมไม่เป็นอะไร แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันทำให้ชีวิตของผม ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล ต้องเกือบตายทั้งที่ไม่ควร รวมทั้งอนาคตของผม หายไปในชั่วข้ามคืน รวมทั้งรายได้ของผมแทบจะเหลือเป็นรายวัน คือหายไป 3-4 เท่า รวมทั้งคู่กรณี ทางตำรวจก็ตามไม่ได้ เพราะพื้นที่ตรงนั้นไม่มีกล้อง สุดท้ายจากเหตุการณ์นั้น ผมใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อยๆ จนผมกลายเป็นโรคซึมเศร้า ทำร้ายตัวเองไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง แต่คนที่บ้านช่วยไว้ทัน จนเวลาผ่านไปได้ประมาณ6 ปี ก็ปรากฏว่า ในวันหนึ่งนั้น มีคนเข้ามาหาผมที่บ้าน แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า เขาคนนั้น ลงมาจากรถเก๋งคันหนึ่ง ใช้ไม้เท้าประคองลงมา ก่อนที่จะเห็นอีกว่า ขาเขาข้างหนึ่งขาด แล้วเขาคนนั้น พยายามมองเข้ามาในบ้านของผม ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเขาเป็นใคร ก็เลยเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน แล้วก็ถามเขาว่า เขามาผิดบ้านหรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือเขาบอกว่า เขามาไม่ผิด แล้วถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะขอเข้าไปในบ้าน คือเขาอยากจะมาขอโทษ เขายอมทุกอย่างแล้ว หยุดทำร้ายเขาได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะชดใช้ให้ เขาจะหยุดเวรกรรมทุกอย่าง ด้วยตัวของเขาเอง เฮ้ย อะไรของคุณ เพี้ยนหรือเปล่า ผมไม่รู้จักคุณเลย คุณมาพูดอะไรของคุณเนี่ย จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมไม่ให้เขาเข้า แล้วก็พยายามไล่เขาไป จนสักพักหนึ่ง ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งลงมา คือน่าจะเป็นภรรยาของเขา แล้วเขาก็บอกว่า สามีของเขา อยากจะมาขอโทษ เพราะมีเรื่องบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับผม แล้วด้วยความที่เขาพูดดี ผมก็เลยใจอ่อน ยอมเปิดให้เขาเข้ามา แล้วพอเข้ามาถึง คนที่เป็นผู้ชาย เขาก็ชี้ไปที่รถข้างนอก แล้วก็ถามว่า ผมจำรถคันนี้ได้หรือไม่ คือรถคันนี้ เป็นคันเดียวกับเมื่อ6 ปีก่อน แล้วเขา เป็นคนขับรถชนผมเอง ผมหน้าชาเลยครับ จากที่เกือบจะลืมได้แล้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม มันย้อนกลับมาหมดเลย คือผมโกรธมาก จนแทบอยากจะฆ่าเขาทิ้ง แต่สิ่งที่ผมสงสัยอีกอย่าง คือในเมื่อผ่านมานานขนาดนั้น ตำรวจก็ตามจับไม่ได้ แล้วเขามาสารภาพทำไม จะมาบอกให้ผมรู้ทำไม เขาเลยบอกว่า ตั้งแต่วันนั้น วันที่เขาขับรถชนผม ชีวิตของเขา ไม่เคยกลับมาปกติอีกเลย คือเหมือนกับเขาโดนของ มีบางอย่างตามตลอด แล้วเขามักจะฝันว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง เข้ามาทำร้ายเขา มาตีเขาแบบเอาเป็นเอาตาย มาทรมานเขาหลายอย่าง แล้วพอทำร้ายเสร็จ ผู้ชายคนนั้น จะลากเขามาที่บ้านหลังนี้ เขาใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่หลายปี จนตามหาบ้านหลังนี้เจอ ซึ่งก็คือบ้านของผม คือเขาพยายามจดจำ จากสิ่งที่เห็นในฝัน แต่เขาก็ยอมรับว่า เขาเฝ้ามองมาเป็นปี แต่ไม่กล้าเข้ามาหาผม จนมาถึงวันนี้ เขาทนไม่ไหวอีกแล้ว ผมงงมากครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ จนเขาพูดขึ้นมาว่า เขาขอโทษ เขาขอโทษจริงๆ ให้ถอนของออกให้เขาหน่อย เพราะเขากลัวจะตกไปถึงลูก เดี๋ยวเขาจะจบชีวิตตัวเขาเอง ก่อนที่จะก้มลงกราบ จนผมต้องกระเถิบถอยหนีออกมา คือผมงงเลยครับ ผมบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วตัวของผมไม่อยากนึกถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ผมอโหสิให้ทั้งหมด ขอให้จบกันวันนี้ หลังจากนั้น ผมเลยไล่เขากลับไป บอกว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก คือจากสภาพที่ผมเห็น ผมก็ไม่รู้ครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สภาพเขาแย่มาก มีแต่บาดแผลเต็มตัว ผิวหนังเละเทะไปหมด ขาก็ขาดไปแล้วข้างหนึ่ง ผมก็เลยยืนยันคำเดิม ว่าผมอโหสิให้ แล้วก็ให้ภรรยาของเขา พาตัวของเขาออกไป ผมพยายามไม่คิด ไม่นึกถึงเรื่องเก่าๆ จนเวลาผ่านไปครับ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ปรากฏว่า มีคนมาหาผมที่บ้านอีก แต่คราวนี้มาคนเดียว เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำ แล้วพอมองออกไป ผมก็เห็นว่า เขาเป็นภรรยาของผู้ชายคนนั้น ผมทั้งงง ทั้งรู้สึกโมโห ว่าผมไล่ไปแล้ว ผมอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง แล้วจะมาอีกทำไม ผมก็เลยเปิดบ้านออกไป กะว่าจะไปไล่เขา แต่ก็ปรากฏว่า ทันทีที่เขาเห็นผม เขาก็น้ำตาซึม แล้วก็บอกว่า สามีของเขาเสียชีวิตไปแล้ว ผมอึ้งเลยครับ เลยถามว่าจริงหรือไม่ แล้วเสียจากสาเหตุอะไร พี่ผู้หญิงคนนั้นเลยบอกว่า สามีของเขาแอบนอนดมควันในห้อง ตั้งแต่ช่วงประมาณ3 ทุ่ม แล้วเพิ่งมีคนพบศพช่วงตี 5เมื่อเช้านี้ ผมไม่รู้เลยครับ ว่าควรจะทำอย่างไร จนหลังจากแยกกัน ผมก็คิดขึ้นมาได้ว่า เรื่องมันเริ่มแปลกแล้ว มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว อาจจะต้องไปคุยให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วผมไม่ได้ทำของ ไม่ได้แก้แค้นอะไรทั้งนั้น จนถึงวันถัดไป ที่ผมตัดสินใจว่า ผมจะไปร่วมงานศพ ผมก็เลยขับรถไปที่วัด แล้วพอไปถึง งานศพก็เป็นศพของเขาจริงๆ คนคนนั้นตายไปแล้วจริงๆ จนกระทั่งหลังจากสวดเสร็จ ทางพี่สาวของคนตาย แล้วก็ภรรยาของเขา ก็เข้ามายกมือไหว้ผม ผมก็เลยขอคุยด้วย วันนั้นผมถามทุกอย่าง ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พวกเขาเลยเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่วันนั้น วันที่เขาขับรถชนผม ผู้ชายคนนั้นหนีกลับไปที่บ้าน โดยที่ไม่ออกไปไหนเป็นอาทิตย์ แล้วทั้งพวกเขา ทั้งทุกคนในครอบครัว ก็พยายามปิดบัง พยายามอยู่กันอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้ตำรวจรู้ จนในที่สุด หลังจากผ่านไปเป็นอาทิตย์ ผู้ชายคนนั้น ก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็เอารถออกไปซ่อม แต่ก็กลายเป็นว่า จากที่คิดว่าหนีพ้นแล้ว แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับมีคนตาม เหมือนกับถูกผีหลอกตลอด จนเกิดอุบัติเหตุไม่รู้กี่ครั้ง เจ็บตัวเป็นประจำแทบทุกเดือน คือถ้านับชัดๆ ตลอด 6 ปีที่ผ่านมา น่าจะมี 7-8 ครั้ง ที่เป็นอุบัติเหตุใหญ่ จนต้องล้มหมอนนอนเสื่อ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแทบทุกครั้ง จนมาถึงครั้งล่าสุด ที่หนักจนถึงขั้นเสียขาไป เขาก็ทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ให้พาไปที่บ้านของผม รวมทั้งบอกจะจบชีวิตตัวเอง แต่ก็ไม่คิดว่า เขาจะกล้าทำจริงๆ จนเมื่อคุยกันจบ สิ่งที่เขาถามก็คือ เขาถามผมว่า ผมทำของใส่ใช่หรือไม่ ผมแก้แค้นเขาหรือเปล่า ก็เลยต้องมาเจอแบบนั้น คือผมบอกเลยครับ ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่รู้เรื่องจริงๆ สิ่งเดียวที่ผมทำ คือผมพยายามตามกับตำรวจ ผมไม่ใช่หมอผี ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ทั้งนั้น จบวันนั้นก็แยกกัน พวกเขาก็ขอโทษผมอีกหลายครั้ง คือผมก็พยายามทำใจครับ ยังไงเขาก็ตายไปแล้ว ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรม กับสิ่งที่เขาทำไปเอง พอหลังจากกลับมาจากงานศพ เมื่อผมมานอนคิด ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า วันที่ผมผ่าตัด ตอนที่ผมถูกวางยาสลบ แล้วกำลังจะหมดสติไป ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ผมเห็นคนคนหนึ่ง ขึ้นมายืนอยู่บนเตียงผ่าตัด คือในตอนนั้น สิ่งที่ผมทำอีกอย่างก็คือ ผมภาวนาในใจครับ ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ถ้าเป็นผีที่อยู่ที่นี่ หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ขออย่ามายุ่งกับผมเลย ถ้าอยากจะทำอะไร ให้ไปทำกับคนที่ทำกับผม ผมคิดว่าสิ่งนั้น เลยอาจจะทำให้มีบางอย่าง ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ชนผม คือไม่รู้จริงๆครับ ว่าสิ่งที่มายืนมองผมเป็นใคร เป็นผีที่โรงพยาบาล หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า ผมมีเจ้ากรรมนายเวร มีบางสิ่งบางอย่าง คอยติดตามผมอยู่ แล้วเขาไปแก้แค้นให้ เพราะตอนเด็กๆ ตอนที่อาศัยอยู่กับยาย อยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด ชอบมีคนบอกว่า ผมเป็นเพื่อนกับผี ผมคุยคนเดียว เล่นคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก แต่ผมจำช่วงเวลานั้นไม่ได้ แต่ตอนโตขึ้นมา ทั้งแม่ทั้งยาย เคยเล่าให้ผมฟังอยู่หลายครั้ง หรือสุดท้ายแล้ว อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย แต่เป็นเวรกรรม เป็นความรู้สึกผิดในใจ ที่เกิดขึ้นจากตัวของเขาเอง